มาอีกแล้วนะฮะของกินในเซเว่นนะฮะคราวนี้ เป็นสินค้านะฮะที่คุ้นเคยกันอย่างดีนะคะคือ เทสโต้ WAVE นั่นเองนะฮะ อันเนี้ยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เคยลองนะฮะส่วนอันเนี้ยมาใหม่เลยและมีขายแค่ 7-Eleven เท่านั้นนะฮะ Only at 7 นะฮะนี่ ซองนี้ก็จะเป็น เทสโต้ WAVE นะฮะกลิ่นสปาเกตตี้ซอสเพสโต้โอ้โห รสชาติความเป็นซอสเพสโต้มันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ เพสโต้อ่ะมันก็จะคือไอซอสสีเขียวๆที่เอาไว้ทานคู่กับไอพวกพาสต้าอะไรอย่างนี้นะโอ้โห สีนะฮะแล้วก็มีเกล็ดนะฮะเขียวๆนะฮะ กลิ่นซอสเพสโต้นี่คือเตะจมูกเลยอ่ะ ออกไปใกล้ๆนี่คือใช่เลยอ่ะ ทำไมทำถึงขนาดเนี้ย ชิ้นนี้อยากให้ดู อร่อยไม่หยุดเลยอ่ะ มีความ แล้วว่ายังไงดีอ่ะความเข้มข้นของตัวมันอ่ะโอ้โหอันนี้คือบางมาก เข้มข้นกลิ่นนี่คือติดจมูกมาแต่แรกนะฮะรสชาตินะฮะไม่ได้แบบว่าโดดจนเกินไปส่วนตัวมองเลยว่าอันเนี้ย ทำถึงนะฮะ มาอีกหนึ่งรสชาตินะฮะเป็นสาหร่ายแซลมอนซอสโชยุนะฮะนี่ ขออนุญาต เขาบอกว่าซอสฉ่ำบนแผ่นนะฮะตรงนี้นะฮะทั้งสองซองเลย มันฉ่ำจริงเห็นสีก็รู้เลยนะโอ้โห อันนี้กลิ่นจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ สาหร่ายคือชัดโชยุก็คือรสชาติมันจะชัดนะแต่กลิ่นไม่ออก พวกสาหร่ายนี่เห็นไหม ทุกอย่างโอเคแต่กลิ่นในนี้มันจะแบบว่า light ๆนะฮะ รสชาติคือ โดนมันเลยอ่ะ อร่อย สาหร่ายคือแบบว่าติดนิ้วเลยอ่ะ สองรสชาติเนี้ย เอาตรงๆเลยนะรสชาติ ที่กินไปอ่ะเนี่ยอันเนี้ยจะเข้มข้นนะฮะส่วนอันเนี้ยมันจะ แบบว่ามีความลงตัวแต่ยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่และอันเนี้ยกลิ่นก็ไม่ค่อยออกแต่อันเนี้ยคือดมเข้าไปตอนแรกเตะจมูกเลย แต่ว่าถามว่า โดยรวมเนี่ยคือ ต้องลองอ่ะจริงๆนะฮะครั้งหนึ่งนะเนี่ยต้องลองเลยนะฮะสองรสชาตินี้แต่ไม่รู้ว่าจะขายตลอดเลยหรือเปล่าหรือว่า เป็นไปตามฤดูกาลของ product นี้นะคะก็ ไปลองกันได้นะจ๊ะนี่รีวิวตาม ความเป็นจริงไม่มีการสตอใดทั้งสิ้นจ้ะ ไปลองกันได้ที่เซเว่นนะฮะซองเนี้ยเท่านั้นนะอันเนี้ยมีขายตามร้านชำทั่วไปร้านชำนะฮะหรือไม่ก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนาะ